มาและเลียเ้ยงผู้เล่นตัวจริงของนิปจะไดเราก่อนกับชุดซีเกมนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า เราก็มาด้วยความพร้อมเหมือนกันโดยเฉพาะตัวหลักอย่างชินพัทเอยพพิชิตชัยหรือว่าพลเอกมณีกรเนี่ยก็ได้มีการลุ้นเล่นอยู่ในไทยลีกแล้วเริ่มจากผู้รึกษาประตูนะครับคนแรกเนี่ยก็เป็นสรวัตรโพสมันและก็จะมีชานนชินพัทสิทธายศก,กรบูรพาครับธนกิจศสีระพบชินเงินพิชิตชยัยยศกรและก็พลเอกมณีกรซึ่งเกมนี้แน่นอนว่าเราเจอกับติโมเลสเตนะครับแต่ในเรื่องของรูปเกมการเล่นเนี่ยโดยเฉพาะ20นาทีแรกของเกมครับตีโมดูเหมือนไม่ได้กลัว เราเลยนะแล้วก็มีโอกาสจบหลายตัวทาจังหวะแทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับติโมเขาก็จะเน้นรูปแบบการเล่นเฉพาะตัวมากกว่าโดยเฉพาะริมเส้นวิงแบ็กซ้ายขวาของพวกเขาเนี่ยถือว่าอันตรายเป็นอย่างยิ่งเราก็ยังเอาไม่อยู่มากเท่าไหร่สาหรับช่วง20นาทีแรกของเกมซึ่งสายกันในขันของทีมเจ้าท้เราครับจะมีสิงคโปร์จะมีติร์เลสเต โดยก็เจ้าทีมาอันดับ1แล้วก็อันดับ2นั้นผ่านเข้ารอบต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดถึงรูปแบบการเล่นกันบ้างดีกว่าครับเราเนี่ยยืน42 31แล้วก็เน้นบิวอัพตั้งแต่แผงเซนเตอร์แนวรับเลยนะครับจะมีจังหวะตักคำลายกองหลังบ้างคือยิงตรงไปยศก,กรบูรพาเลยจังหวะแบบนี้เราจะค่อนข้างเล่นบ่อยไม่ว่าจะเป็นการโยกตัดเข้าในแล้วก็เปิดแนวทะแยงให้กับผู้เล่นตัวรุกอีกฝั่งหนึ่งนะครับคือเราจะมีรูปแบบวิธีการเล่นแบบนี้แต่ว่าในส่วนของการบิวอัพตรงกลางเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นมาากเท่ไ่ไหร ซึ่งเริ่มเกมมาในช่วงห้านาทีแรกครับเรายังดูดีนะถึงแม้ว่าติโมเนี่ยดูเหมือนจะไม่เกงกลัวเราก็ตามแต่ว่าเราเองก็เหมือนมีเหลี่ยมมีทรงมากกว่าครับได้โอกาสลุ้นประตูจังๆเนี่ยสองาครั้งเลยรวมถึงยิงประตูขึ้นนําได้ด้วยจากจังหวะการตั้งเตะลูกฟรีคลิกแล้วก็โฉบไปหมวกแต่น่าเสียดายที่มันล้าหน้าไปก่อนนิดเดียวจริงๆพอเราไม่ได้ประตูลูกนั้นแล้วเนี่ยติโมเขาก็เริ่มมีโต้มีสวนเหมือนกันนะครับรับบ้างสวนบ้างโดยส่วนใหญ่ครับเกมรุกริมเ้นเนี่ยเราจะไม่ได้เน้นฝั่งใฝั่งนงนะ เพราะว่าทั้งพบเดมณนีกรหรือว่าพิชิตชัยเนี่ยแต่ละคนก็มีลูกครอสยอดเยี่ยมอยู่แล้วบวกกับมียศกรที่กล้าเล่นกล้าพิงกล้าบางังเป็นคนเดียวที่ยังได้มาเล่นซีเกมในปีนี้นะครับเพราะว่าซีเกมรอบที่แล้วเนี่ยยศกรก็มีโอกาสได้เล่นเหมือนกันและอีกคนนึงที่โดดเด่นนะครับก็เป็นฝั่งของธนกิจนะก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่จ่ายสวยๆแล้วก็เปิดทางให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีพื้นที่ลงโลกมากขึ้นแต่ก็แน่นอนครับติโมรสเต้เขารับถึง10คนในแดนตัวเองนะคร 3ชั้นโดยเฉพาะ2เลเยอร์สุดท้ายโอโหูรับกันแน่นมากถึงขั้นเราเนี่ยเจาะไม่ได้เลยนะครับก็สายจังหวะยิงไกลของศิรพบ,บ้างของยศกรบ้างผ่านไป25นาทีครับรูปเกมส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ขยับมากเท่าไหร่นะครับติมอเขาก็ยังกล้าเซตบอลน,นะคือผมคิดว่าติมยเ,เขาก็มีดีเหมือนกันโดยเฉพาะผู้เล่นตำแหน่งตัวรุกครับที่จัดจ้านเหลือเกินกล้าเล่นกล้าพิงกล้าเลี้ยงตำแหน่งเกม,ร,เกมรับเองก็มีรูปร่างสูงใหญ่ไม่ได้มีแล้วนะครับตัวเล็กผอมแห้งเนี่ยติมอไม่ค่อยมี แบบนั้นแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกครึ่งบ้างแล้วก็แบบปีกเนี่ยเร็วเป็นจรวดเลยมีอยู่จังหวะหนึงด้วยซ้ำนะครับที่มีโอกาสยิงเราจอจแต่สุดท้ายเนี่ยก็ดนบล็อกของเราไว้ได้ก็เรียกว,ว่าอันตรายพอสมควรนะกับรุ่นอายุนี้ ไม่ใช่ว่าเราไปเหนือกว่าแบบโอ้โหทุกประตูขนาดเวนาาเบงโกยังเกือบไม่ไหวกับลาวเลยแต่อย่างที่ผมบอกครับสิ่งที่เราเหนือกว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจนะเพราะว่าหลายจังหวะเราดูความมีความนิ่งกว่าแต่มันก็อาจจะยังไม่ลงล็อกกันทางการจ่ายบอลเอ่ยการสวิตช์บอลซ้ายขวาเอ่ยเนี่ยยังไม่ได้มีให้เห็นส่วนใหญ่ก็จะเน้นยัดตรงกลางเซ็บอลเพื่อพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับรูปเกมมันก็เลยดูเร่งสปีดกันมากเกินไปหน่อยสําหรับช่วง30นาทีแรกของเกม โดยหลังจากนั้นครับรูปเกมก็ดูอึนไปอยู่พักหนึ่งนะครับก่อนที่ไทยเราเนี่ยจะเริ่มเห็นจุดอ่อนของติโมเรสเตมากยิ่งขึ้นก็คือจังหวะการเล่นบอลยาวหรือว่าบอลโด่งซึ่งลูกกลางอากาศเนี่ยถ้าเกิดจํากันได้เราก็เคยได้ประตูหนึ่งศูนย์แต่ว่าจังหวะนั้นเป็นการลําหน้ากด แล้วรอบนี้ก็ยังเป็นคนเดิมครับธนกิจโชดเมืองปักที่ถือว่าโดดเด่นมากๆในครึ่งแรกริมเส้นกราบซ้ายทางการโยกตัดทั้งการโยนบอลยาวๆวางบอแม่นๆแล้วจังหวะนี้ก็เป็นนิกช็อตหนึ่งครับซึ่งเป็นประตูขึ้นนํา1 0กับนาที44ของเกมก็เป็นจังหวะที่ธนกิจนั้นโยนบอลย้อยปั่นเข้าหัวยศกรบูรพานะครับก่อนที่จะโขกเข้าไปแบบนิ่งๆมุมเดิมเลยครับกับจังหวะประตูแรกขในเราเนี่ยก็ขึ้นนํา1ประตูต่อศูนย์นี่แหละครับคือจุดอ่อนเพราะว่าเหมือนเราแ้กกล เพราะว่ายืนตรงนั้นเนี่ยสคนหลุดจากยศกรไปก็ยังเหลืออีก2คน ซึงก็น่าจะเป็นเกมของเราที่วางมาแบบนี้ครับก็เลยทำให้ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับครึ่งแรกแต่ก็หายใจรุดต้นคอกันอยู่เหมือนกันส่วนในครึ่งหลังครับก็มีการเปลี่ยนตัวเร็กอย่างอิสลาดลงมาเพื่อเสริมเคี้ยวเล็บกับตำแหน่งริมเส้นกราบขวากันบ้างซึ่งแนวทางเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสลับตำแหน่งกันนะครับกับธนกิจฝั่งซ้ายบ้างฝั่งขวาบ้างแล้วพอเปลี่ยนลงมาครับอิสลาดเนี่ยด้วยความเร็วการกระชากที่มีแบบเพอร์ฟอร์แมนซ์ดีอยู่แล้วสัมผัสบนแรกเลยครับกระชากไปตรงกรอบเขตโทษของติี คืนมาซึ่งก็มีการครอสยาวๆทะแยงไปยังเสาสองครับทำให้ลูกนี้มันก็เป็นจุดอ่อนของติโมเรสเตอยู่แล้วครับทำให้เราเองก็ยิงน้าห่าง2ประตูต่อศูนนาทีตั้งแต่นาที59ของเกมหรือว่าเริ่มพึ่งหลังมาเป็นแค่นาทีเท่านั้นเป็นจังหวะครอสของพลิกมณีิกรนะครับแล้วก็สีรพกวันดีเนี่ยโขเข้าไปแบบโจ๊ะๆซึ่งดูแล้วเนี่ยโค้ชวังเองก็ใจจุดอ่อนกับตรงนี้เยอะมากนะครับเพราะว่าติโมเรสเตเองป้องกันไม่ได้เลยนะจังหวะครอสด,ดีไรเนี่ยเอาเราขึ้นโขก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการเซตบอลริมเส้นเนี่ยตีมัวเข้ามาดีนะครับแต่ว่าเป็นการตีมัวเข้ามาดีนะครับแต่อาจจะไม่ได้เสริมเรื่องของลูกกลางอากาศมากเท่าไหร่มันก็จะทำให้เราถึงแม้ว่าจะบิวับเกมรุกริมเส้นเอ่ยตาะบิวับตกกลางไม่ได้เนี่ยเราก็มีลูกที่เด็ดจากการครอสของเราซึ่งดูเหมือนจะใช้เป็นลูกสูตรเพื่อมาเจอกับตีมอเลสเต้ด้วยเท่าที่ดูจากการเข้าดาเราเนี่ย และจังหวะนะครับที่เราใช้ลูกกระลังอากาศกโาศจมตีส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาของแนวรับติมอร์เลสเตย์ทันทีแน่นอนนะครับการได้ประตูที่2เนี่ยมันทําให้เราเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วพื้นที่แนวหลังของติมอร์เนี่ยก็เริ่มเปิดมากขึ้นเพราะว่าเขาเองก็ต้องการประตูนะครับทีแรกเนี่ยติมอร์รู้สึกว่าจะมาเพื่อยันเสมอกับไทยเรานะไม่ได้หมายมันปนว่าจะเอาชนะเพื่อที่จะเป็นแชมป์กลุ่มผ่านเขารอบเนี่ยดูแล้วติมอร์เขาจะมายันเสมอกับไทยเรานะครับครึ่งแรกก็มีการเซตบอลบิวอัพไม่ได้เร่งรีบแตนะแตต่่่ออยาาางใดนพเรํ100 เรานำสองศูนติมอก็ต้องเร่งเกมไม่เร่งเกมไม่ได้โอกาสตรกรอบสูงมากเราถ้าเกิดชนะไปโอกาสเข้ารอบก็สูงมากเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าครึ่งหลังครับมีการติวกับช้างศึกไทยเราน้องๆเนี่ยยืนตำแหน่งกันแน่นมากขึ้นแล้วก็ทมลน์การวิ่งต่างๆมันดู ไม่รีบร้อนจนเกินไปไม่เหมือนกับครึ่งแรกครับที่พยายามด้จับพุ่งไปข้ั้งหน้าแล้วการได้อีกลารดมาเนี่ยโอโหถือว่าสุดยอดมากๆนะครับทั้งจังหวะการดิงจังหวะการเล่นเลี้ยงกินตัวหนึ่งหนึ่งเชื่อว่าเป็นตัวขวังของทีมชาติได้เลยเพราะดูน้องเล่นแล้วเนี่ยชุดใหญ่ของเรายังไม่มีแบบนี้ตัวที่พยายามพาบอลพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวกล้าได้จะแตะบอลวิ่งแข่งกระชากลากเลยแล้วเท้าใส่ด้วยเนี่ยเราค่อนข้างไม่มี ในตำแหน่งริมเส้นแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับพอได้ประตูที่2ปั๊บเนี่ยประตูที่3ก็ตามมาแบบติดๆจากอีกลารดสันดลน,นะครับที่กดด้วยเท้าซ้ายแบบเต็มข้อจากการกระชากลากเลยนะคือตอนนั้นก็ดวลก,กันหนึ่งหนึ่งะครับแต่อีกลารดเนี่ยอยู่ดีแตะบอลไปเฉยเลยแล้วบอลเจ้ากรรมไม่ออกด้วยนะครับกลายเป็นว่ายิงดัดเข้าไปเนี่ย้รักษาป,ประตูของติมอว์ก็ไปพลาดเองครับสมม่งผลให้เรายิงนําห่างสต่อศูนย์ในนาทีที่60ของเกมเป็นตัวเปลี่ยนเกมโดยแทย้จริงพอลงมาแล้วมุมมองการเล่นในแถบฝั่งซ้ายเนย มากขึ้นและก็น่ากลัวมากกว่าเดิมพอได้ประตูที่3เข้าไปครับกลายเป็นว่าความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมมากกว่าเดิมสุดท้ายครับจังหวะประตูที่4ก็มาจนได้จากการยิงของยศกรบูรพานะครับจังหวะนั้นดูแล้วมีความมั่นใจนะ,นะคาร์นคับยกเนี่ยตักบอลปั่นเข้าหัวเลยยศกรก็โขกแล้วโขกอ,อีกจุดอ่อนของตมอมเนี่ยเห็นชัดเจนมากๆคือลูกลังอากาศที่ไม่ได้มีการป้องกันอะไรเลยแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องชื่นชมน้องๆด้วยนะครับมีความแม่นยําสูงจริงๆในัวาเมต์แบบนี้เนี่ย สิ่งที่เราสามารถดูได้เลยก็คือฟอร์มวันนี้เล่นดีเลยหรือว่าจะค่อยๆเล่นดีไปเรื่อยๆโดยพอได้ประตูที่4ปั๊บเนี่ยอีกไม่ถึง5นาทีนะครับก็เป็นประตูที่5เนี่ยได้เพิ่มมาอีกแล้วจากยศกรช็อตนั้นเป็นความผิดพลาดของเกมรับตีบอลนะครับที่จ่ายบอลกันเนี่ยครับเกินๆแล้วยศกรขยันครับวิ่งไล่บอล เบียดตันกันอยู่หลายจังหวะก่อนที่จะโยกหนึ่งครั้งแล้วยิงปัดนในเทแาวซ้ายเข้าไปเป็นอีกหนึ่งแมตท,ที่อาจจะได้ความมั่นใจกับเกมต่อไปได้เลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เรายิงกันแบบถล่มทลายมากๆ5-0ครับในในาที71ของการ่นขันแล้วก็มีการเปลี่ยนโรเตชันผู้เล่นเนี่ยมากด้านหลายตาเลยครับทั้งวิชันเองที่โด่งดังมาจากฟุตบอลสีเศร้าจตุรบิรก็ได้โอกาสลงเล่นเหมือนกันหรือว่าอีกหลายต่อหลายคนถือว่าเป็นการทุดลงทีมมีทั้งมาดมแป้ง นายกสมาคมฟุตบอลไทยเรานะครับมีทั้งแอนโทนีฮัสซันโค้ชฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่หรือแม้แต่กองเชียร์เนี่ยก็เข้ามาเชียร์กันให้กำลังใจกันเยอะพอสมควรโดยแบบนี้ก็ชนะไปแบบสวยงามของทีมชาติไทยนะครับเกมต่อไปครับเราจะไปเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่11ธันวาคมเวลา19นาฬิกาเวลาเดิมเป๊ะน,นะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามเชียร์น้องๆกันเกมนี้ได้ได้วยความมั่นใจได้หลายคนรวมถึงได้โอกาสลงเล่นสัมผัสเกมหลายต่อหลายคน แล้วผมเองก็คิดว่าชุดนี้เนี่ยมิติการเล่นมันมีหลายอย่างมากนะครับแล้วความโดดเด่นแต่และตำแหน่งเนี่ยมันก็มีชัดเจนไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกองกลางกองกลางเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความแบบโอ้โหจ่ายบอลถึงขั้นทะลุช่องปึงป้งปังปึ้งปังขนาดนั้นแต่ว่าเกมรุกของเราเนี่ยมันจัดจ้านไม่ว่าจะเป็นดิมเส้นเอ่ยหน้าเป้ายศกรเนี่ยก็เก็บบอลดีถือว่าเป็นชุดความหวังของเหรียญทองซีเกมที่เราไม่ได้มาหลายปีเหมือนกันนะครับน่นจะสองสมัยแล้วนะที่เรายังไม่ได้แชมป์ซีเกมกับฟุตบอลชาย ยังไงก็รอติดตามอัปเดตเชียร์ให้กำลังใจน้องๆกันได้นะครับส่วนฝั่งของทีมชาติเวียดนามครับเอาตรงๆก็เกือบไม่รอดเหมือนกันกันกบการแข่งเกมแรกของซีเกมนะครับประเดิมคู่แรกเลยก็ต้องเจอกับทีมชาติลาวแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้สูสีคู่ขี้กันมากๆนะครับเพราะลาวเองเนี่ยเขามีวิธีการเล่นที่สปีดเกมเร็วไม่แพ้กับเวียดนามเลยแต่อาจจะแพ้หน่อยในเรื่องของเซรีระในเรื่องของวิธีการเล่นที่ เวียดนามเนี่ยอาศัยจังหวะบอลโยนได้และก็บอลริมเส้นหรือว่าการวิ่งชนวิ่งตันกันได้ส่วนลราเนี่ยมีในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวความเร็วซึ่งครึ่งแรกก็เสมอกัน1ประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนที่เวียดนามเองจะมาได้ประตูขึ้นนํา2-1ในครึ่งหลังและก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปแต่ไมตอนนี้ตารางคะแนนกลุ่มบีของฟุตบอลชายนะครับก็เป็นเวียดนามที่นำหัวตารางอยู่ แข่งไป1นเกมมี3คะแนนชนะ1เกมนะครับก็เกมต่อไปจะเจอกับทีมชาติมาเลเซียถือว่าเป็นคู่แข่งของเราที่สําคัญเหมือนกันสําหรับเวียดนามเองนะครับถึงแม้ว่ารอบที่แล้วเนี่ยฝั่งของเวียดนามจะไม่ได้เข้าชิงเหรียญทองแต่ว่าเป็นฝั่งไทยเราที่ได้เข้าชิงแทนแต่มาปีนี้ดูทั้งเรื่องของสรีระดูทั้งเรื่องของความเร็วต่างๆเนี่ยถือว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราว หลังเกมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b e เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย